ถึงภิกษุเจริญพรหมวิหารธรรมสี่อย่างคือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา โดยแผ่ไปทุกทิศทุกทาง ทุกโลกทุกหมู่สัตว์ไม่จำกัดขอบเขต ฟังจบ พราหมณ์ก็นมัสการฝากความกับพระสารีบุตร ขอให้ถวายบังคมแทบพระบาทพระพุทธองค์ด้วยเสียงกล้าว เพื่อทรงทราบอาการป่วยหนักของตนอีกครั้งหนึ่ง เรื่องจิตน้อมไปทางไหนก็ไปเกิดที่นั่น การแสดงธรรมของพระสารีบุตรครั้งนั้น เป็นการนำพราหมณ์ธนัญชานิไปเกิดในพรหมโลกชั้นต่ำ ทั้งๆที่สามารถจะช่วยได้ยิ่งกว่านั้น ท่านลุกจากอาสนะจากไปไม่นาน พราหมณ์ก็สิ้นใจไปเกิดในพรหมโลก พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายถึงการที่พระสารีบุตร